แท็กซี่รถตู้รถทัวร์ครับ ตู้รถตู้ไปไหนน้องไปไหนไปรถตู้ไปไหนฮะ
ไปนวมินทร์
เดินนี่เลยจ้ะแท็กตู้เหรอ
ไปไหนคะ
รถตู้เหรอ
เปล่าค่ะ
ไปรถอะไรแท็กซี่
แท็กซี่เท่าไหร่
มานี่เลยครับผม ไม่เหนือว่า
อะไรคะ
แท็กซี่หกร้อยแปดสิบบาทไปได้ไหม
หกร้อยแปดสิบ
เออ
ทำไมเหมาอ่ะ
เอา เหมาเหรอเฮ้ยจะไปมิเตอร์ไหม
ทำไมเหมาถึงหกร้อยแปดสิบอ่ะ
เหมาถ้ารถเหมามันจะแพงหน่อย
ทำไมถึงทำไมถึงไม่กดมิเตอร์
ไม่มีมิเตอร์นะดูเนี่ยน้องไปดูเนี่ย
สองชั่วโมงครับรอ
สองสามชั่วโมงยังไม่มีรถหกร้อยแปดสิบบาทนะเอามินโอเคไหม
หกร้อยแปดสิบเลยเหรอพี่ทำไมมันแพงอ่ะ
เออ เอามันไม่แพงรถมันไม่มีรถมันไม่เข้ามาเลยนะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะ
ไปมิเตอร์ไหมเดี๋ยวพี่ส่งให้แท็กซี่มิเตอร์ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
ไปรถตู้ไหนได้ดวงหมด
สี่ร้อย
เออ
ไม่เอา
นี่หนูหนูมิเตอร์มิเตอร์พี่ส่งให้หกสิบบาทนะแท็กซี่มิเตอร์
ไม่เป็นไร
มันไม่มีรถหรอกหนูหนูจะไปยังไงดูไม่รู้เนี่ยดูเนี่ยแท็กซี่มิเตอร์อะไรเนี่ยเขาจัดใหม่เนี่ยเห็นบ่อ่านดูหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ เออเดี๋ยวตะกี้พี่บอกเหมาไง
ไม่เหมามิเตอร์พี่เปิดให้เขาไงแท็กซี่มิเตอร์ได้พี่เปิดให้แท็กซี่มิเตอร์ครับหกสิบบาทหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรถเมล์ก็ได้
รถเมล์เดี๋ยวส่งให้มานี่